สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวที่น่าสนใจกับ ดี เอ็ม ซี News ในต้นชั่วโมง สิบสองนาฬิกาค่ะ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีได้จัดงานแถลงข่าว ตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปท่ามกลางทุ่งทานตะวัน ซึ่งการแถลงข่าวในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเข้ามาทำข่าวเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี ร่วมกับศูนย์อบรมเยาวชนลพบุรี ได้จัดงานแถลงข่าวตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป ท่ามกลางทุ่งทานตะวัน ณ ธรรมศาลา ศูนย์อบรมเยาวชนลพบุรี ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยได้รับความเมตตาจากพระราชปริยสุธี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดคลองเกตเป็นประธานสงฆ์ซึ่งภายในงานได้มีการชี้แจงถึงวัตถุประสงค์และรายละเอียดของการจัดงานให้รับทราบ และทำความเข้าใจตรงกัน โดยมุ่งเน้นให้กิจกรรมการตักบาตรเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวประจำปีของจังหวัดลพบุรี อีกทั้งยังเป็นการฟื้นฟูวัฒนธรรมชาวพุทธให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ดังเช่นสมัยพุทธกาลในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรพระในครั้งนี้ ส่วนหนึ่งจะนำไปช่วยเหลือวัดและประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม และอีกส่วนหนึ่งจะนำไปช่วยเหลือพระภิกษุสามเณร ทหารตำรวจ และประชาชนชาวพุทธที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับพิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป ท่ามกลางทุ่งทานตะวัน จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปจากนั้นในภาคบ่ายจะเป็นพิธีมุทิตาสักการะ สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ส่วนภาคค่ำเป็นพิธีลอยโคมดอกทานตะวัน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ มาถึงข่าวกิจกรรมงานบุญของชาวพุทธในต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยเราจะไปกันที่ภาคพื้นยุโรปนะคะ ที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายลอนดอนค่ะ พระภาวนาวิริยคุณหลวงพ่อทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตาเป็นประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนวัดพระธรรมกายลอนดอน ประเทศอังกฤษ ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง ดี เอ็ม ซี จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสร้างวัดพระธรรมกายลอนดอน โดยมีกัลยาณมิตรมานิตโฉมงาม เป็นประธานนำกล่าว ส่วนพิธีถวายกองทุนดาวธรรม มีกัลยาณมิตรเสงี่ยมคอปปิ้งและกัลยาณมิตรใจรักเชอร์มาลิช เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายพระป่าธรรมชัย มีกัลยาณมิตรสุพรรณีจงเทพนำกล่าวคำถวาย และพิธีถวายสังฆทาน มีกัลยาณมิตรดอกเตอร์คนึงนิต กาเน็ต และกัลยาณมิตรสุดสงวนวรรณเจริญ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมการถวายปัจจัยพระป่าธรรมชัย ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีมุทิตาสการะ พระภาวนาวิริยคุณ หลวงพ่อทัตตชีโว โดยมีผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอาชนันท์อัศวโภคิน และกัลยาณมิตรเทียนชัย ชิดวิเชียรกุล ส่วนพิธีถวายที่ดิน มีกัลยาณมิตรพิมพ์จตุพร เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นหลวงพ่อทัตตชีโวได้เมตตาแสดงธรรมให้กับคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายลอนดอน ซึ่งทุกคนต่างก็ปลื้มปิติในบุญกันทั่วหน้าค่ะ ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรผู้นำบุญของวัดพระธรรมกายลอนดอนทุกท่านเลยนะคะ มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจในช่วงนี้ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูปในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ สำหรับสถานที่ในการจัดตักบาตรนะคะ จัดที่ถนนหฤทัยหลังอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล เทศบาลเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ สอบถามข้อมูลการตักบาตรเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า แปด หนึ่ง ขอเชิญทุกท่านได้สวมชุดขาวๆมาร่วมงานเพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวพุทธเอาไว้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจกับ ดี เอ็ม ซี News ได้อีกครั้งนะคะ ในต้นชั่วโมง สิบสี่นาฬิกา สวัสดีค่ะ